นี่มันผิวคนเหรอครับเนี่ย เห็นผิวขาวๆแบบนี้ผมนี่ชื่นใจ5 โมงสวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วนะครับ ไม่รู้จะพูดทำไมอ้อลืมบอกข่าวดีครับ ช่องฝรั่งกำลังจะกลับมา ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ คือว่ามีคนทีมวิวมาคลิปนี้สถานะไม่ชัดเจน ตั้งแต่เขา unfriend มึงแล้วเปล่า โอเคมาครับ เปิดเรื่องตอนเช้าที่บ้านแห่งหนึ่ง เราก็จะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งครับกำลังทำความสะอาดบ้าน ผมก็ขอเรียกหญิงสาวคนนี้ว่านางเอกเลยละกันนะครับ ในขณะที่นางเอกกำลังกวาดบ้านอยู่นะครับ มันก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างทึ่มๆครับไม่ค่อยพูดอะไร พอผู้ชายเดินมาถึงนะครับนางเอกก็เปิดบ้านให้ นางเอกก็บอกเดินทางมาไกลไปนั่งก่อนสิ ก็คือเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังกันละกันนะครับ คือผู้ชายคนนี้นะครับเป็นเพื่อนสมัยเด็กของนางเอก คือมันเพิ่งลาพักร้อนมาได้ครับ แล้วก็ได้เดินทางมาที่บ้านเกิด ซึ่งไอ้บ้านเกิดหลังนี้นะครับก็คือของผู้ชายนั่นเอง แล้วงงกันใช่ไหมครับว่าทำไมนางเอกถึงได้มาอยู่ที่นี่ เพราะว่านางเอกคนนี้นะครับมันได้แต่งงานกับพี่ชายเพื่อนทำไมผมเล่าแล้วมันงงๆวะ ขอเรียกผู้ชายคนนี้ว่าพระเอกเลยละกันนะครับ จะได้ไม่งงกัน ในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันนะครับพระเอกมันก็บอกฉันนี่ไม่อยากจะเชื่อเลย คือในสมัยก่อนเนี่ยนะเธอเป็นคนเรียบร้อยมาก และฉันก็ตกใจมากนะที่เธอแต่งงานกับพี่ชายฉัน ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันนะครับมันก็ได้ระลึกความหลังว่า 3 ปีก่อนหน้านั้นนะครับนางเอกน่ารักสุดๆ คือขอข้ามฉากไปเลยละกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไร เฮ้ยนี่มันน้ำชา NNK แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนดึกตกดึกนะครับในขณะที่นางเอกกำลังจะกลับห้อง มันก็ได้ยินเสียงก้องๆครับเหมือนคนทะเลาะกัน ก็นั่นแหละครับพี่ชายมันทะเลาะกับพระเอก พี่ชายก็บอกเฮ้ยแกอย่าสบายให้มันมากนัก ออกไปซะไปนอนห้องอื่นเลยไป คือไอ้พระเอกเนี่ยครับมันมานอนห้องเดียวกับพี่ชายมัน พี่ชายก็เลยไล่มันครับให้ไปนอนที่อื่น และสาเหตุที่ไล่นะครับก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย คือพี่ชายมันเนี่ยครับจะนอนกับนางเอกเท่านั้นเอง แล้วหนังเนี่ยครับก็ได้บรรเลงไปในตอนดึกตกดึกครับพระเอกมันก็จะกลับมานอนห้องข้างๆ ในระหว่างทางครับมันก็ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กไอ้ผู้ชายขี้แอกเนี่ยครับมันก็ได้เดินมาดู ต้องบอกเลยครับว่า เพราะว่าในขณะที่กำลังยืนดูนะครับนางเอกมันจับได้ แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนเช้า ตื่นเช้ามานะครับผัวนางเอกเนี่ยมันก็บอกฉันฝากดูแลบ้านด้วยนะ วันนี้ฉันอาจจะกลับดึกหน่อยล่ะ แล้วก็เดินจากไป เสร็จแล้วก็ได้เดินไปทำงานต่อ โดยที่ไม่หันไปมองเลยครับพระเอกแล้วหนังก็ได้ตี slate ไปในตอนกลางวัน ซึ่งในระหว่างที่พระเอกนั่งอยู่นั้นนางเอกมันก็ได้ทำความสะอาดพอดีพระเอกมันก็จ้องใหญ่เลยครับทีนี้ แต่ในขณะที่พระเอกจ้องอยู่นี่นางเอกมันก็ได้ลุกขึ้นมา ก็คือว่านางเอกเนี่ยครับมันถูบ้านเสร็จแล้วมันก็เลยจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า และหลังจากที่นางเอกปิดประตูขึ้นมาพระเอกมันก็ลุกทันที มันก็แอบมองใหญ่เลยครับทีนี้แต่ก็ไม่มีท่าทีนะครับที่จะทำอะไร และพอนางเอกแต่งตัวเสร็จนะครับมันก็รีบออกมาให้ไว บอกเฝ้าบ้านหน่อยได้ไหมฉันจะออกไปซื้อของ แล้วนางเอกก็เดินจากไป แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนบ่าย ตกบ่ายนะครับในขณะที่ฝนมันตกเนี่ยไอ้พระเอกของเราเนี่ยครับมันก็ได้หลับอยู่พอมันตื่นขึ้นมามันก็รู้เลยครับว่าเสื้อผ้าที่ตากอยู่มันเปียกและพระเอกมันก็ได้เขวี้ยงเสื้อที่เปียกเข้าบ้านมา ซึ่งในขณะที่กำลังเก็บผ้านางเอกมันก็ได้เดินมาพอดีนางเอกมันก็บ่นใหญ่เลยครับทีนี้บอกว่านายทำอะไรของนายเนี่ยฝนมันตกตั้งนานแล้วนะทำไมนายถึงเพิ่งมาเก็บผ้าแล้วนางเอกก็ได้ด่าบอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเช็ดตัวแป๊บและในขณะที่นางเอกกำลังเช็ดตัวอยู่เนี่ยครับพระเอกมันก็ได้แอบมอง ซึ่งนางเอกมันก็ได้ย้อนครับหันกลับมามองเหมือนกันพอดี และทั้งคู่ก็ได้สบตากันเลยครับทีนี้ และในขณะที่นางเอกกำลังจะปิดประตูนี่พระเอกมันก็ได้เปิดเข้ามา แล้วหนังมันก็กินเวลามือไปโค ตรนานครับประมาณ 3 ชั่วโมง และหลังจากที่ทำอะไรเสร็จสรรพนะครับหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนเย็นตกเย็นนะครับในขณะที่พระเอกกำลังทานข้าวมันก็ได้นึกถึงเรื่องในอดีตคือนางเอกเนี่ยครับเคยบอกชอบพระเอกตอนสมัยเรียนด้วยกันแต่พอทั้งคู่เรียนจบนั้นนางเอกก็ได้ไปคบกับพี่ชายแทนนางเอกก็ได้คุยกับพระเอกครับบอกว่าเรื่องเย็นวันนี้ขอให้มันจบเพียงเท่านี้นะฉันจะคิดซะว่ามันเป็นอุบัติเหตุกันแล้วกันพระเอกก็บอกอุบัติเหตุงั้นเหรอดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะชอบอยู่เหมือนกันนะคิดว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆเหรอฮะแล้วหนังมันก็กินเวลามือไปนิดนึงแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในวันรุ่งขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะครับผมก็ขอแนะนำให้ทุกคนต้องไปหาดูกันเองแล้วแหละเพราะว่าไม่ว่าห้องน้ำห้องนอนโต๊ะกินข้าวระเบียงหน้าบ้านห้องนั่งเล่นจนไปถึงราวตากผ้าแม้แต่บนหลังคามันก็ยังไปก็ต้องบอกเลยครับว่าชุดใหญ่พอถึงฉากต่อไปหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับก็เริ่มที่ท่าแรกกันเลยดีกว่าครับมันก็จับฉลามแหวกหมีกินนารีแหกขาหนุมานเล่นท่าสีดาชอบดมผิดชื่อครับเอาใหม่ฉลามแหวกหมีกินนารีแหกขาหนุมานเล่นท่าอาขาแหกหมีกินนารีเห็นที่แหวกหมีไปถึงขาเทพบุตรสุดกล้าแหกขาไปถึงหมีหันไปมองแต่ละทีโอ้โหนี่หมีหรือขา ทุยแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนเย็นตกเย็นนะครับนางเอกก็ทำตัวตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นผ่านไปได้สักพักหนึ่งครับแฟนมันก็มาพอดีแฟนมันก็บอกเดี๋ยวขออาบน้ำก่อนนะจ๊ะวันนี้นางเอกก็บอกโอเคค่ะโชคดีพอนางเอกพูดจบคำนี้หนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับ